กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะทรงสวยราคาสุดคุ้มนะคะ มองหาไปใช้อยู่จับจองกันได้เลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ คันนี้อยู่พิจิตรนะคะ รถกระบะตัวสูงค่ะ Chevrolet Colorado Z เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบสอง ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาคุยกันได้ เพราะเป็นราคาตัดเงินสดค่ะ ต่อรองได้นะคะ รถสวยเดิม เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีสวย แอร์เย็นค่ะ เครื่องเสียงมีครบนะคะ ยางดีวิ่งทางไกลได้ค่ะ สภาพแบบเบื้องต้นนะคะ คือสภาพพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกมากๆ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเดิมๆนะคะ เล่มทะเบียนมีครบ เอกสารมีพร้อมค่ะ รถอยู่พิจิตร สนใจติดต่อนัดดูรถหรือว่าต้องการคุยรายละเอียดนะคะ คุยโดยตรงจากผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แต่เน้นโทรก่อนนะคะ โทรเพื่ออัปเดตสถานะค่ะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลากัน และเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ดีที่สุดเลยค่ะทุกท่าน แอดก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ